คาถายันต์ต่อพระ้ตพู้พปานลยนจันพ่อแจงอาจารย์แจงจัดสถาปุโคไทยเพราะว่าเป็นคาถายันต์มหาวิชัยสงครามเวลาเขาจะออกสงครามเขาเอาไว้เหนือยันต์มหาวิชัยมนวิชัยสงครามนี่ตอนต่อมาตอนที่ก่อนที่อาจารย์แจงจะตายสองปีท่านก็มาขอยืมคาถาไปจากพระปานท่านหมดแล้ว เมื่อน,นําไปแล้วไม่ช้าท่านก็ตายแต่ก่อนจะตายท่านก็นเขียนไว้ว่าสั่งเมียไว้ว่าว่าถ้าใครจะเอากาถาบทนี้ให้นําดาบสองเล่มคู่กับยันนี้ออกไปยืนกลางราชันแล้วก็รําดาบถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงไปให้นําไปได้ก็ปรากฏว่ามีพระหลายองค์ที่อยากได้กาถาบทนี้ ก็ต่างคงก็ต่างไปรำเงืนอแต่เงืนอแต่ไม่ได้เมื่อตามาทราบประวัติแล้ว <c oughs> ก็คิดว่าคาถาบทนี้เป็นสมบัติของหลวงพ่อเราหลวงพ่อปานเราก็ควรจะได้ก็ไปกับท่านเนือสีสององค์เป็นพื่อนกันไปขอคาถาบทนี้เมียจะแจงอน,นุสือมาให้ดู ท่านบอกท่านสั่งบอกว่าถ้าหากว่าท่านสามารถจะเอาดับนี่ดาบนี่ไปรำถ้ามีเสียงฟ้าผ่าลงมาจึงจะได้ก็นึกในใจว่าเราเป็นพระมันก็ไม่น่าจะรำได้ก็เลยเข้าไปจุดธูปจุดทินขออธิษฐานว่าหากว่ายัากานกระฟี่ควรจะเข้าไปเจ้าไม่เวลาถือดาบไปที่อกชานไม่ต้องรำ ให้มีเสียงฟ้าผ่าลงมาทันทีถ้าดาบนี้ไม่สมควรข้าพเจ้าเมื่อเดินไปกลางต้งชัยก็ไม่มีเสียงฟ้าผ่าก็จะไม่เอาผลที่ะพึงได้คือว่าเมื่อนําดาบที่ออกไปแล้วกลางทางกลางแจ้งกลางต้นชายเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นก็ไปเอาไม่ต้องรำเกยดได้มาท่า <c oughs> นบรรดาญาติโยมผู้โดยสัตย์หนายโดยทนหน้า ถ้าหาว,ว่าท่านรักษายันต์กราฟอยยางอ่อนคําว่าอย่างอ่อนคือว่ารักษาสินสองข้อข้อหนึ่งอธินาทานอย่าลักอย่าขโมยอย่าปล้นอย่าย่างชิงเขาข้อที่สองไม่ดื่มสุราดมมีไรในเวลานี้เขาทำบุญต่างๆเขาใช้สุราดมมีไรไปเป็นพื้นฐานถ้าเขาเลี้ยงเป็นพิธีกรรมเราเกินไปรินเป็นพิธีไม่มามายอย่างนี้ใช้ได้ ถ้ารักษายังได้ยังเข้มข้นคือขึ้นชื่อว่าสินห้าทั้งหมดเราจะไม่ยอมละเมิดหรือว่าบางข้ออาจจะต้องละเมิดแต่สินสองข้อเราไม่ยอมขาดนั่นคืออหนึ่งอธินาทานสองสุราเมเบสุชาจาย์แม้แต่งานวิธีเราก็ไม่กินกินโซดาแทนอย่างนี้ขอรับรองผล ว่าไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคนคุณใสมเมื่อกี้ที่ดักเตอรปัญญาอธิบายให้ฟังตามคำแนะนำของรับาลต่ขณะที่ดัเตอรปัญญาให้คำแนะนำพระเจ้าอมตถุนท่านมาบอกว่าการทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะคุณผีคุณคนทุกอย่างที่มันจะมีอันตรายเกิดขึ้นอันตรายจะเกิดขึ้นกับเราได้อันตรายกับเราจะไม่มี อย่างกับคนที่ถูกลถชนกันได้นสามสี่วาเขามีแค่ช้ำนิดหน่อยคนคิดว่าตายอย่างกับคนที่เขานั่งรถมันจะใส่ไปถูกชนล้อหลุดจนสองข้างรถลม้มเขาลุกขึ้นมามือปัดฝุ่นแล้วก็เดินผิวปากตำรวจมาถามว่าศพอยูที่ไหนเขาบอกศพคือผมเองแล้วก็มีรายหนึ่ง อยู่ไม่ไกลที่บ้านทงนานี่เองเจล่างปืนล่างปืนเสร็จแล้วลูกขึ้นลำไว้ทันีีลูกสาวเพืที่เวทมมอ,มอนยมนะลูกสาวถามว่ากระสุนมีไหมแม่ลืมไปบอกไม่มีลูกสาวก็เลยลองเอานกสับปืนก็ลั่นปังไปโดนแม่โดนข้างหลังไม่น่าจะตาย แต่แม่มีความรู้สึกมีทอดอะไรเล็กๆมาถูหลังเท่านั้นเองอันตไรายไม่มีนี่น้ำมันชาตีนะเป็นน้าน้ำมันชาตีก็ดีมีดหมอชาตีก็ดีให้ทุกคนติดตัวไว้ก <c oughs> ็จงอย่าลืมว่าตอนเช้าให้ปลุกด้วยคาถาอิทิฤิธิพุทธานิมิตังขาอเดชะเดชังขอเดเดชะจงมาเป็นที่พว่งกันม่เอาอานี่เถิด เออก่อนจะเดินทางที่จะไปไหนให้ภาวนาว่าพุทโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกว่าพุทโธสามครั้งถ้าเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่งน้อ <c oughs> นก็ว่าอีกสามครั้งนำ้ำเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่งก่าอีกสามครั้งเกินน้ำลายไปครั้งหนึ่งถ้าอย่างนี้แล้วก็วันนั้นท่างวาอันตรายจะไม่มีกับท่าน เวลาจะว่ากระถาพุโทโธก็ดีติวิโสก็ดีที่ที่ที่ทก็ดีให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธานถ้านึกถึงพระปานเป็นที่สุด